โอ้ยสายแล้ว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 
เออ
นี่พวกนายเนี่ยเก็บกระเป๋ากันโคตรช้าเลยรู้หรือเปล่าว่ารถไฟของเราเนี่ยตั๋วตอน7
อ่า
โมงเช้านี่มัน6 โมง 58 นาทีแล้วนะ
โอ้โห
ฉันจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าฉันไม่ได้เก็บกระเป๋าช้านะเธอดูรถฉันที่ฉันนั่งมาดิยางมันแบนหมดแล้วอะ
โอ้โฮแล้วทำไมไม่สูบยางนอกจากยางแบนแล้วดู
โอ้หมดมาเลยเหรอ
ทั้งกระจกรถและประตูเหมือนจะหลุดออกมาแนะนำให้ไปขายเศษเหล็กก่อนนะแล้วเอาไปซื้อแบบตั๋วรถเมล์ฟรีดีกว่า
โอ้แต่ตอนนี้มันใกล้เวลาแล้วอะถ้าอย่างนั้นเราไปดูรถไฟกันก่อนป่ะว่ารถไฟมายังอะ
อืมใช่โอ้โฮแล้วเดี๋ยวก่อนนะฉันดูในเน็ตมาเขาว่ากันว่าที่นี่เป็นสถานีรถไฟที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานเลยทำไมมันอย่างเก่าอะ
เออไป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  อะไรอ่ะ
นี่มันใหม่จริงเหรอ มันไม่ดูไม่ใหม่นะ
เธอดูในแมปดีๆนะที่มันใช่ที่เธอหามาหรือเปล่าหรือเรามาผิดที่อะ
อืมเดี๋ยวฉันดูแป๊บหนึ่งนะถ้าจาก
เฮ้ย
Google Maps แล้วอะ อ้าว มันห่างออกจากที่นี่ไปตั้ง400กิโลเมตรแน่ะนี่
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ฉันขับรถ
เฮ้ย
เดี๋ยว
มาผิดเหรอเนี่ยโอ้โฮ
อ้าว
โอ
แล้วเธอส่งจี้ให้ฉันผิดอะแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันคิดว่ายังไงรถไฟมันก็ต้องผ่านสถานีนี้อยู่แล้วอะ
้ เฮ้ยแต่เราชอบ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วใหม่กันเลยดีกว่าไปๆๆๆแห
ไปไป
เฮ้ยเราชอบ
มมันก็เก่านิดๆหน่อยๆเองดูสิก็แค่เศษเหล็กที่หลุดออกมาแล้วก็มีไม้ที่
ให้
โอ้เยอะมากเลยนะ
จะซ่อมบำรุง
เก่าเก่าซ่อมอยู่
มันเก่าเกินไปนะ เราดูข้างในไหม
Okay.
อาได้ๆๆๆโอ้โฮ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยใหม่ใช้ได้นะ
ไม่ใหม่เด้อ
ใหม่นะ
ว่าไม่ได้นะว่าไม่ได้นะเนี่ย
นี่ มีพิพิธภัณฑ์ตามประวัติศาสตร์ด้วยว่าสถานีรถไฟเนี่ยเคยถูกชนมาก่อนอ้าว
ฮะ
อ้าว
อ่ามัน
ไม่อันนี้มันเป็นแค่โมเดลเฉยๆแหละเขาจำลองไว้
ถูกโทมัสระเบิดเหรอ
โมเดลโมเดลอ๋อ
อ๋อและไอ้3คนนี้ยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยปกติ
ยังอยู่แหละ
เป็นนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
อ๋อเขาแค่กระโดดโลดเต้นอ๋อปาร์ตีเต้นร
เออ
อ๋อ ปาร์ตี้ dance party
ำแหม มันเป็นอุบัติเหตุน่ะเมื่อประมาณ10ชั่วโมงก่อนอุ๊ย
ขอโทษนะ ขอโทษนะ
ฮะ
ตาดูลูกกระตาโทมัสนี่คือโดนสารระเหยอะไร หรือเปล่า
โอ้
ตาผม
มันไม่เหมือนในการ์ตูนเลยอะในการ์ตูนมันต้องตาแบ๊วหน้าตาดูจิ้มลิ้มกว่านี้สิใช่ฉันเคยเห็นนะตอนนั้นน่ะเวลาเขาร้องเพลงเขาจะเอาหลุมเจาะด้วยนี่
นี่มันตาแดงแป๊ดเลยนะ
เออ
ไม่ใช่เวลาที่พวกเราจะมานั่งดูโมเดลอะไรแบบนี้แล้วนะรีบไปซื้อตั๋วรถไฟแล้วก็เข้าไปในสถานีรถไฟกันเลยดีกว่า
ป้า
ไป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 
ไป
นี่ฉันซื้อตั๋วก่อนซื้อตั๋วตรงนี้
ยูฮู
ซื้อตั๋วไหนนะ
อันนี้เราซื้อตั๋ว
โอเค ฉันจะไปนครศรีธรรมราชแล้วก็ต่อสายอีกสายหนึ่งสายรถไฟสีม่วงไปเทือกเขาฟูจิ
What?
ฮะ
อ่ะมันเชื่อมกันได้ไงก่อน
เดี๋ยวมันไปไงอ่ะ
มันลง มันลงล่างขึ้นไปข้างบนได้ไงวะ
มันไปฟูจิเฉยเลยนะ
ญี่ปุ่นมันเป็นเกาะไม่ใช่เหรอมันเรือรถไฟมันดำน้ำเหรอ
ยังวะนี่
เฮ้ยใจเย็นน่าใจเย็นอันนี้มันเป็นแบบรถไฟใน Roblox เราจะไปที่ไหนก็ได้
เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อ
พวกนายแต่เรา
อ๋อ
ฮะ
กดตั๋วไปตอน7 โมงนี่มัน7:15แล้วพวกนายกดตั๋วกันช้ารถไฟไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยสายแล้วรถไฟกำลังจะไปแล้วเอ้ยมี
อ้าว
เอารีบไหมอ่ะ
คนเข้าไปตรงนั้นน่ะเร็วเหอะรีบไปรีบไป
ไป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 
โอ้โฮ
เราวิ่งตามรถไฟไปเหรอ
เกือบตายแล้วไงล่ะนี่เสียตังค์ไปฟรีไม่เอานะ ว้าย
โอ้ยอ่ะ
อุ๊ย
ตกใจทำไมมันร่วงวะ
อุ๊ย นี่ๆไหนกันช่วยด้วยได้โปรดปล่อยพวกเราไปที เกิดอะไรขึ้นหรอทุกคน
เฮ้ยทำ ทุกคนเป็นอะไรกันน่ะ
ก็ที่นี่นะสิ พอเราเดินเข้ามาในสถานีรถไฟ อยู่ดีๆก็ถูกขังไว้ใน อุโมงค์แปลกๆ แถมมันยังไม่ให้เราไปอีกด้วย ด้านหน้าก็มีเหมือนเป็นถังระเบิดถังแก๊ส แล้วก็ไม้ที่เขายังสร้างไม่เสร็จ ให้ตายเถอะพวกเราจะตายที่นี่ไม่ได้นะ
เพื่อน
อุ้ย
เรา
อุ้ย
เจอ Siren Head ด้วยอ่ะ
เฮ้ย Siren Head เสาไฟฟ้า เฮ้ย ฉันแค่เป็นแฟนคลับ Siren Head เท่านั้นน่ะ น่ารัก
โอ
อ๋อคอ้สเพย์
มากเลยอะ
คอสเพย์เขาคอสเพย์
อ๋อ
แล้วเอาไงต่อดี ฉันว่า
เฮ้ย
อุ้ย
เราเดินกลับทางเดิมดีกว่าไหมทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
มัน
ถ้ากลับ
เออ
มีรถไฟ
ทางเดิมอาจ
นั่นสิ
ขวางอ่ะ
จะพอไปที่สถานีรถไฟได้ ให้ตายเถอะ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆมาจากอุโมงค์ มีไฟด้วย อย่าบอกนะว่า
รถไฟมา
นั่นมัน
เฮ้ยเดี๋ยว
รถไฟ
ไม่ตาแดงแดงๆอ่ะ
รถไฟข้างหน้านี่ก็รถไฟไม่ละ
มัน
เฮ้ย
มัน
เอาไงดี
คุ้นๆ
ขับมา
ทำให้เราที
นะ
เอาไงดีเพื่อน
มันเข้ามาใกล้ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยมัน
ฉันว่าพวกเรา
เฮ้ย
ไม่ปลอดภัยแล้วนะทุกคน
ข้างหลังไปแล้ว
รีบไปดีกว่า
รีบไปเถอะไม่ปลอดภัยแล้ว
ช่วยด้ว
ว้ายอุ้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 ย
ย รถไฟมันจะบดขยี้พวกเราแล้ว
อุ้ยกองกองกอง
มันยังตามมาอยู่ไหมโอ้โห ตามมาอย่างติดๆครับผม
อุ้ย ดู ดูข้างล่างดิดูข้างล่างดิ
สุสานรถไฟ
ข้างล่างอ่ะโอ้ยเป็นสุสานของโทมัส
ซากซาก
มีโทมัสรุ่น1รุ่น2รุ่น3แล้วก็รุ่นเดอะนี่พวกนายฉันกลัว ไม่ต้องกลัวนะไอ้เจ้าขนมปังน้อย โทมัสมันไม่ทำอะไรเราหรอกนะนี่ก็แค่โชว์โชว์หนึ่ง
ใช่เหรอ
โอ้ยจริงเห
แน่ใจ
โอ้เห
รอ
เหรอโอ้โหมันตาม
รอ
ตามัน
มาใกล้ฉันมากขนาดนี้ มีซากรถไฟที่ถูกระเบิดด้วย ไม่นะ
ฉันไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่จริงไม่ไม่จริงไม่จริงไ
ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
มาอยู่
ฟเนี่ย
เออไม่พึบเลยเนี่ย
แล้วเนี่ย โอ้โหหน้าฉันร้อนไปหมดแล้วตอนนี้
พวกนายมันมีคนตายเต็มเลยเพราะว่าเขาเหยียบถังระเบิด
โอ้โห
จริงเหรอ อุ้ยฉัน
ตัวแตก
อุ้ย
เห็นไฟระเบิดนั่นเหมือนกัน นี่มองนายอย่าเหยียบถังระเบิดนะ แล้วอะไรมันมีเอเลี่ยนข้างๆนี่ด้วยล่ะเนี่ย
มัน
โอ้โห
เฮ้ยมีคนตายมีคนโดนไอเลือดเอเลี่ยนตาย
เฮ้ยจริงเหรออุ๊ย ระวังให้ดีๆเลย
โอ้โห
เลือดเอเลี่ยนนี่มันอันตรายสุดๆ แถมด้านหลังของเราเนี่ยก็ยังมีโทมัสตามมาแบบติดๆ non-stop
เฮ้ยมีโทมัสใจดีด้วย
เฮ้ยโทมัส
มีคุณโทมัสใจดีช่วยเราอยู่
ฉัน เหนื่อยเหลือเกินค่ะ อุ๊ย นี่ขึ้นมาที่เรือรถไฟโทมัสของฉันเลย แล้วถ้าขึ้นพวกเราจะปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัยหรอกจ้า
ไม่
โอ้โห
โอ้โห
แล้วเราจะขึ้นทำไมเนี่ย
โอ้
มันทะลุมาเลย
เฮ้ยเหนื่อยไปหมดแล้ว
พวกนายฉันรู้สึกเริ่มเวียนหัวมั้เนี่ย
นี่พวกนายดูข้างหน้านั่นสิ ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมว่ามันดูวกวนมึนหัวแปลกๆฉันกำลังจะเป็นลมแล้ว
โอ้ฉันเวียนหัวมากตอนนี้
นางก็เวียนหัวเหมือนกันตรงนี้มันมีบันไดอะไรไม่รู้บิดไปบิดมาด้วย
โอ้ไม่ไหวแล้ว
แหละ
แต่ว่าพอฉันหันไปเห็นข้างหลัง
ไม่เป็นไรนะถ้าพวกนายจะเป็นลมแล้วก็ ฉันพกยาดมมาเอง
ไหนไหนไหนโอ้
เอาดมตามสบาย
โอ้โห
โอ้กลิ่นมาถึงนี่นะ
โอ้
ดีนะฉันอยู่ข้างหน้า
โอ้ my god
กลิ่นตุมากเลยนะ
เลือดกำเดาผมไหลเลยนะ
กลิ่นแบบนี้ยอมตายดีกว่านะทุกคน
โอ้โห
เลือดเลือดเลือดกำเดาผมไหลเลยอะ
สล็อตนายอย่าเพิ่งมัวแต่หัวเราะดิมันตามตูดนายมาติดๆแล้ว
ฉันรู้แล้วล่ะนะฉันพยายามเดินอยู่อุ๊ยแล้วข้างหน้าทำไมมีถังอะไรเต็มไปหมดเลยนั่นน่ะ
มาเร็ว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 
นี่ถังพวกนี้เหยียบได้หรือเปล่า
มันเป็นถังอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่
แต่ว่าฉันกลัวว่ามันจะระเบิดอะนะอาจจะเป็นมนุษย์ที่วางแผนไว้สำหรับการกำจัดโทมัสก็ได้โอเค
ระวัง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 
โอ้ยถังไวไฟ
ค่อยๆเดินทีละนิด
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
ตาย
โอ้โหต่อหน้าต่อตาโอ้โหต่อหน้าต่อตาโอ้โห
เป็นฉาก jump scare เป็นฉาก jump scare ที่น่าประทับใจมากเลยพี่กิต
อุ้ยมี
ระเบิดต่อหน้า
เป็นไงบ้างด้านหลังด้านหลัง
ขนลุกหมดแล้วครับผมหนีเร็ว
ตอนนี้โทมัสไล่ตามมาเรื่อยๆดีนะที่มีอุปสรรคด้านหน้าเนี่ยเฮ้ย
มาเร็วมาเร็ว
ตอนนี้มันขวางทางไว้
และ
เอาแล้วไปยังไงอ่ะ
อะ
ข้างหน้าตรงนี้ให้ตายเถอะรถไฟ
ไอ้
นี่เจ้าหน้าที่ได้โปรดเปิดทางให้พวกเราที
อึบอึบ
เจ้าหน้าที่
ข้างๆมัน
เฮ้ย
ดูเหมือนว่าจะมีเสียงของเด็กบอกให้พวกเราเปิดทางนี่เราหน่อยช่วยด้วย
มีทางออกอยู่มาเร็วๆ รถไฟมาแล้ว
รีบไปรีบไปรีบไป
เฮ้ยมีรถไฟข้างหน้าด้วยโอ้โห
ข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถ
เมื่อกี้ทุกคนต้องไม่เห็นแน่โทมัสอะมันหายไปในกำแพงและดูเหมือนว่าการหายตัวของมันไปนั้นมันคงจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยอะเราต้องหาวิธีการออกไปจากที่นี่เร็วที่สุด
จริงเหรอ
เออ
สับรางรถไฟดีไหม
ไม่ปลอดภัยแล้ว
เอาสับดิสับดิ
ได้ไหมอะ
ไม่เคยสับ
เฮ้ยสับไม่ได้
ไม่เคยสับอ่ะ
แต่ฉันว่านะพวกนายไอ้โทมัสน่ะมันคงตามเรามาไม่ได้แล้วแหละรถไฟขบวนใหญ่ขวางอยู่ขนาดเนี้ยมันมาไม่ได้หรอก
โอ้ใช่ก็จริงอะนะตามที่จุ๊บแจงพูดเลยแต่พวกนายเห็นอะไรลางๆด้านหน้าตรงนั้นหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
อุ้ย เหมือนเป็นรูปร่างโทมัสเลยแต่มันเจือจางยังกับผีในเจ็ดป่าช้าแน่
เออแปลกๆนะ
น่าจะรถไฟสร้างไม่เสร็จแหละคิดมาก
โห
ฉันเริ่มกลัวแปลกๆแล้ว
โครงไงโครงรถไฟโครงรถไฟ
นี่เรายังพอไปอุโมงค์อีกอุโมงค์หนึ่งได้อยู่นะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอุโมงค์สำรองและดูเหมือนว่าโทมัสจะไม่มาอุโมงค์นี้ด้วยทุก
โอเค
ใช่เหรอ
คนคิดว่าไงอะ
ลองไปดูไหมปะ
งั้นเราไปนี้ไหม
ปะ
ไปก็ได้
ทุกคนคิดว่าไงโอเคปะ
ไป
โอเคโอเคโอเคทางนี้เราไปลองดูไปลองไปดู
โอเคนะ
ปะ ฉันไม่ได้
เฮ้ย
โอ้โห
ตาฝาดใช่ไหมนั่นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาอุ้ย
โอ้มาแล้ว
ไม่
สวัสดีจ้าเติมน้ำมันเต็มถังแล้วจ้า
ปลอดภัยแล้ว
ไม่อ่ะ
ว้า
โอ้ย
ยทำไงดีเราไปไม่ได้ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ให้เราเข้าไปในนั้นแต่ว่าโทมัสมันกำลังจะบดขยี้เราจากด้านหลังช่วยด้วยพวกเราช่วยพูดคำว่า
มันมาอีกแล้ว
ไปด้ว
ช่วยด้วย
ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้ว ยช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้ว
ช่วยพวกเราด้วย
เอาเลยเด็กๆเร็วก่อนที่พวกเขาจะโดนเจ้าโทมัสกินเร็
ไป
ว
อ้
แล้ว
ขอบคุณครับคุณเจ้าหน้าที่
าย
คำถามคือ
อุ้ย
อุ้ยอะไรอะไรอะไรอุ้ย
เราทะลุผ่านโทมัสผีสิงเข้ามาได้อะ
วิญญาณรถไฟ
ทุกคน
โทมัสเงา
คำถามคือน้ำมันแพงขนาดนี้โทมัสมันไปเติมมาจากไหนกะ มันรวยเหรอ
ด้านในมันอาจจะมีที่เติมน้ำมันก็ได้นะ
สุลต่านโทมัส
ถ้าเราเดินตามทางแบบตรงๆไปแบบนี้เนี่ยฉันว่ายังไงเราก็รอดค่อยๆเดินไปก็ยังได้เลยตอนนี้โทมัสมันเหมือนมันลด
ใช่
speed ตัวเองลงด้วยอะ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โทมัสแดง
อะไรอ่ะ
โอ้
โอ้โหเสียง
ตายไปซะ
อุ้ยหลอนเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้สีแดงนั่นมันจะเพิ่มพลังเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อวกาศเหรอ
นี่ฉันกลัวความสูงจังเลย
เราหลุดมาที่ไหน
เดี๋ยว
เราทะลุจากอุโมงค์มายังนอกอวกาศนอกโลกเนี่ยนะนี่มันไม่ make sense เลยนะเนี่ย
อวกาศ
แล้วมันแปลกๆก่อนนะที่เนี่ย
แล้วหนทางที่เราจะรอดมันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะฉันไม่รู้ที่รู้ๆก็คือ โทมัสก็ข้ามอวกาศมาด้วย
ไม
โอ้โห
่
โอ้
อยาก
โท
ตายตายตาย
จะถามว่า
มัสทะลุมิติ
ตายตายตาย
นายผ่านกล่องมาดีๆนะอย่าเดินติดนะ
ได้ฉันพยายามอยู่ ค่อยๆค่อยๆโอเคเรียบร้อย
เอ้า
ทางรถไฟพังพวกนายเดิน
ฮะ
อ้าว
ไต่มาดีๆ
มันพังขนาดไหนเชียวล่ะ
โอ้โห
มันก็พัง
พังแบบเป็นรู
มันฟันหลอ
ตรงกลางอะนะ
ฟันหลอฟันหลอฟันหลอ
โอ้ย
มาเร็วมาเร็วเร็ว
อุ้ยสูงมากเลยอะ
มันพังแค่ไหนรถไฟโทมัสมันต้องตกรางแน่ๆใช่ไหม
น้ำตก
มาเร็ว
ไม่จ้ะว้าย
เอาอีกมาเร็วมาเร็วรถเร็วเร็วรถ
ไม่ตกอีกเหรอ
คือเป็น
ข้างหน้าข้างหน้าฉันเห็นข้างหน้ามีแสงสว่างอยู่นะทุกคน
โทมัสสู้ชีวิตโทมัสสู้ชีวิตมาก
นั่นแหละทางออก
อุ้ยแต่ชีวิตก็สู้โทมัสกลับเหมือนกันเพราะพวกเรามีความเร็วเหนือแสง
สู้
ไม่งั้นเหรอ
เร็วยิ่งกว่า The Flash ไปทุกคน
นี่ขนาดเร็วนะสล็อต นายล้างท้ายคนอื่นไว้หมดเลย
ใช่
โอ้ยก็ฉันเนี่ยอยากเห็นหน้าโทมัสนี่นะว่าตอนที่มันจะกินพวกเรามันจะหน้าตาเป็นยังไงกันกันแน่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้
เฮ้ยอะไร
อะไรวะน่ะ
นายเห็นอย่างที่ฉันเห็นหรือเปล่า
เห็น
หลุมเจาะหลุมเจาะ
เงาเงาโทมัส
อุ้ยสุสาน
เงาสีแดง
นี่มันสุสาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยด้วย
สุสานรถไฟ
พวกมนุษย์มักจะทิ้งพวกเราอยู่ในสุสานนี้
โอ้
พอพวกเราขึ้นสนิมก็ไร้ประโยชน์อุ้ยเป็นหน้าโทมัสตลก
เอ้ย
เฮ้ยเราถึงแสงแล้วนี่คือทางออกหรือเปล่าอ่ะ
เย้
ไม่
ออกใช่ไหมอะ
ลาก่อนโทมัสลา
ทางออก
บา
ก่อน
ลาก่อน
ยไอ้โทมัส
วู้
เอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอะ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย นี่พวกเราออกมาจากนอกความเป็นจริงแล้วใช่ไหม
อ่ะ
แล้วนั่น
ไม่
แล้วนั่น
เด็กๆฉันขอโทษนะที่ทำเรื่องไม่ดีกับพวกนายว้าย
อุ้ย วาย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ตกใจ
อุ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
อะไรอ่ะ
My God
แตก
อะไร
อ๋อ
กระจายอ่ะแตก
ฉันนึกภาพออก
เฮ้ย
กระจาย
แล้วพวกนายยังจำได้เปล่า
แป้ง จำได้มั้ย ในตู้อ่ะ
ตอนที่เราเข้ามาตอนแรกอะที่เราเห็นเป็นโมเดลอะ
อ๋อ
เออที่มีรถไฟจิ้มตูดโทมัสอ่ะ
ใช่ มันคือระบำเต้นรำกับรถไฟ ดูเหมือ
อ๋อ
โอ้โฮ
นว่าเจ้าหน้าที่ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยจะส่งรถไฟพวกนี้มาชนโทมัสเพื่อทำลายและให้พวกเรารอดจากแบบนี้จนได้ เย้
อ๋อยู พอเรารอดใช่ไหมเราก็เต้นไงเราเออ
ใช่ งั้นตอนนี้ทุกคนเต้นกันเถอะ
ระบำชาวเกาะดุงดุงดุง
ตึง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 ดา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 เย้ดีใจดีใจจังเลย
ฉันมีคำถาม
คำถามเลยเหรอ
นะจ๊ะ
กดอะไรเต้นนะ
ว่าไง
ไม่ใช่
มุมขวาบน
มุมขวาบนไงจุดๆไง
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าว
ว้าวโอ
ลาลา
ว้าว
เย
ลาลาว้าวว้าว
โยโย่
แล้ว
ว้าวพวกเราสนุกจังเลยว้าวว้าวว้าว
แล้ว แล้วเราจะไปไงต่ออ่ะ
เอาไงต่อ
ฉันว่าตอนนี้พวกเราก็ควรที่จะ หาทางเอาชีวิตรอดจากป่านี้ต่อ
แต่ว่าถ้าพวกนายอยากไปเที่ยวพวกนายไปเลยนะฉันกลับบ้านแล้วเจอกัน
ฉันขอกลับด้วยแล้วกัน
ไปด้วยไป
ไปกัน
กลับไป
ด้วยไปด้วย
เถอะเนี่ยเข้าไปในแสงน่าจะกลับไปสู่โลกความเป็นจริงแล้วล่ะ
ดูการ์ตูนดีกว่า
บ้
ยาฮู
โอเค
วู
านกลับ้บ้าน
ว้าว
ว้าว โอเคค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันหรือเปล่าสำหรับการผจญภัยนะคะ ในขณะที่โทมัสเนี่ยกำลังไล่บี้เราในแบบ obby ซึ่งแบบนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าสนุกสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อนพี่แป้งด้วยนะคะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
ยูฮู
อู้หู
นี่ทุกคนด้านหลังตรงนั้นเนี่ยมีป้ายประกาศจับเหมือนเป็นใคร หน้าตาค
หน้าคุ้้นๆ
นๆไหม รางวัลนำจับถึง1
โทมัสตัวเมียเหรอ
ล้าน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 ดอลลาร์เชียวนะ
โอ้โห
โอ
ตาแป๋วเชียว้นะ
โทมัสมีผมด้วยนะ
ผมบ๊อบ <laughs> น่าจะเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าโทมัสจัง
ผมบ๊อบ
โทมัสโก
เธอมุ้ย
โทมัสโก
จับโบ